สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะมาแนะนำตัวประกันอุบัติเหตุหรือ PA ค่ะ เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดกระทันหันได้ทุกเมื่อ เราจึงควรคิดเผื่อด้วยการวางแผนทำประกันคุ้มครองอุบัติเหตุ วางแผนรองรับความเสี่ยงได้ด้วยประกันอุบัติเหตุของกรุงไทยแอกซ่า วงเงินค่ารักษาสูง ทุนชีวิตสูง สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ 0 ถึง 64 ปี เบี้ยคงที่ สมัครออนไลน์ได้ง่ายๆ เอกสารไม่ยุ่งยาก บริษัทสงวนสิทธิ์ที่จะเรียกตรวจสุขภาพในบางรายนะคะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ แต่ผู้ขอเอาประกันภัยต้องแจ้งข้อมูลสุขภาพความจริงให้บริษัททราบ แผนคลาสสิก A ทุนประกัน 700,000 บาท ค่ารักษาอยู่ที่ 80,000 บาทต่อครั้ง ชำระเบี้ย 3,500 บาทต่อปี เฉลี่ย 291 บาทต่อเดือน ตกเพียงวันละ 9 บาทเท่านั้นเองค่ะ แผนคลาสสิก B ทุนประกัน 1 ล้านบาท ค่ารักษา 100,000 บาทต่อครั้ง ชำระเบี้ย 4,500 บาทต่อปี เฉลี่ย 375 บาทต่อเดือน ตกเพียงวันละ 13 บาทเท่านั้นค่ะ ยินดีให้บริการวางแผนปรึกษาด้านประกันชีวิต ประกันสุขภาพแบบครบวงจรฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ตรงนี้นะคะ เพจน้ำหวานกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต หรือโทร 095 857 1718 น้ำหวาน KTAXA กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตค่ะ